ผวาพบรถตกน้ำภายในมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในรถหนึ่งรายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโทพิชิตแสงสิริสุทธิสาร พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด ได้รับแจ้งว่ามีเด็กเล่นน้ำในห้วยเจอรถยนต์จมอยู่ในน้ำ ที่บริเวณฝายน้ำหมู่ที่ สี่ บ้านศาลาลัย ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรีบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด และอาสาสมัครกู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดสามร้อยยอด พร้อมรถอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ บริเวณที่เกิดเหตุพบว่าเป็นห้วยอยู่ตรงข้ามกับฝายน้ำล้น มีสะพานปูนกั้นอยู่ ภายในน้ำสังเกตเห็นล้อรถยนต์สีดำลอยขึ้นมาเกือบถึงผิวน้ำซึ่งเป็นจุดที่เด็กๆมาเล่นน้ำกันบอกว่าขณะนั้นขาได้ไปถูกล้อรถ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงได้ดำน้ำลงไปใต้น้ำเพื่อตรวจสอบว่าเป็นรถอะไร เบื้องต้นทราบว่าเป็นรถเก๋งสีบรอนซ์เงิน สภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า ตอนแรกยังไม่ทราบว่ามีผู้เสียชีวิต จากนั้นจึงได้นำรถขึ้นมาจากน้ำจึงพบว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้อนิสสันมาร์ชสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน ขอไข่สวฤษี เก้าสี่เก้าเก้า นครราชสีมา และพบว่าที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับมีรอยแตกกระจกประตูฝั่งซ้ายมือเปิดอยู่ ตรวจสอบพบภายในรถ พบร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่ที่เบาะหลัง เป็นชายสวมเสื้อยืดคอกลมสีเทา กางเกงขาสั้นสีดำ ตามร่างกายมีรอยสักที่แขนและขา พบมีบาดแผลที่บริเวณหน้าผากข้างขวา ตามร่างกายไม่พบบาดแผลอื่นแต่อย่างใด ตรวจสอบภายในรถพบกระเป๋าเอกสารสีดำ ภายในมีบัตรรูปถ่ายผู้ชาย รูปถ่ายเด็ก บัตร เอ ที เอ็ม ส่วนบัตรประชาชนพบตกอยู่ที่บริเวณด้านหลังที่นั่งคนขับ ทราบชื่อคือนายคมศักดิ์สุนทรสาทูล อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบร่องรอยขอบสะพานปูน มีรอยขูดจนปูนแตกเป็นทางยาวก่อนจะตกไปในน้ำ เจ้าหน้าที่จึงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ส่วนสาเหตุคาดว่าผู้เสียชีวิตก่อนจะขับรถตกลงไปในน้ำช่วงหน้าไปชนกับขอบสะพานอย่างแรง ทำให้รถพลิกคว่ำและศีรษะไปกระแทกกับกระจกหน้ารถอย่างแรงจนทำให้หมดสติ ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จมน้ำอยู่ในน้ำและขาดอากาศหายใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนหาสาเหตุของการตายอย่างละเอียด และจะได้ติดต่อญาติของผู้เสียชีวิต เพื่อมาให้ข้อมูลว่าผู้ตายมาทำอะไรที่อำเภอสามร้อยยอด และหลังจากการตรวจสอบสภาพศพในที่เกิดเหตุเบื้องต้นแล้ว ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลสามร้อยยอด เพื่อทำการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป